รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืชเทคโนโลยีทางการผลิตที่เหมาะสมรวมไปถึงงานวิจัยที่เป็นประโยชน์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำไปปรับใช้และพัฒนาผลผลิตของตัวเองค่ะคุณผู้ชมคะมะพร้าวถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดชุมพรนะคะที่นี่มีพื้นที่ปลูกเป็นอันดับสองของประเทศรองลงมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในอำเภอเมืองชุมพรอำเภอสวีแล้วก็ที่อำเภอหลังสวนค่ะแต่ว่าปัญหาที่เกษตรกรต้องเจออยู่ทุกวันนี้นะคะก็คือมะพร้าวมีอายุมากลำต้นสูงผลผลิตตกต่ำรวมไปถึงยังเจอปัญหาภัยธรรมชาติและแมลงศัตรูพืชระบาดราคาผลผลิตก็ไม่แน่นอนด้วยค่ะทำให้ทางศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรมีการศึกษาวิจัยแล้วก็นำเทคโนโลยีการผลิตมะพร้าวคุณภาพไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเรื่องของมะพร้าวน้ำหอมค่ะวันนี้ในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาแนนจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันนะคะแต่ว่าช่วงแรกไปติดตามช่วงตามรอยทางที่พ่อสร้างไว้กันก่อนค่ะ
นับเป็นความโชคดีของประเทศไทยที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งเปี่ยมด้วยพระเมตตาและทรงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประชาชนชาวไทยมาโดยตลอด แต่เดิมพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ สี่สิบ ตารางวาในอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้เป็นพื้นที่โล่งขาดแคลนน้ำมีลักษณะดินตื้นปนลูกรังมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจึงได้มีพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ให้จัดทำแปลงสาธิตตัวอย่างในการพัฒนาที่ดินให้เกิดประโยชน์เพื่อเป็นแนวทางเลือกแก่เกษตรกรภายใต้ชื่อศูนย์สาธิตการพัฒนาการเกษตรแบบผสมผสานบ้านยามกาน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาและศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุดรธานีกรมวิชาการเกษตรเป็นหน่วยงานรับผิดชอบสนองงานในพระราชดำริ
หลังจากที่เราเข้ามาดำเนินการปรับปรุงตรงนี้นะครับ โดยใช้ใช้หลักของอินทรีย์เข้ามาช่วยนะครับ ประการแรกก็คือทำให้หญ้าเกิดก่อน เวลาเราพรวนดิน ตัดหญ้านะครับใบวัชพืชต่างๆเนี่ยก็จะเน่าเปื่อยผุพังกลายเป็นปุ๋ย เรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของใช้ปุ๋ยคอกปรับปรุงบำรุงดินนะครับ ประการที่สามใช้ในส่วนของพืช พืชตระกูลถั่วนะครับที่เราใช้อยู่ตรงนี้นะฮะ มาปลูกเพื่อปรับปรุงสภาพพื้นที่ให้มีความเหมาะสม และสร้างความเจริญสมบูรณ์ให้กับดินให้มากที่สุดนะครับ
หลังจากปรับปรุงสภาพดินให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้ว ทางศูนย์ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ แบ่งเป็นแปลงสาธิตระบบการปลูกพืชแบบผสมผสาน กิจกรรมด้านการเลี้ยงสัตว์ และกิจกรรมด้านประมง โดยในส่วนกิจกรรมด้านพืช ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอุดรธานี จะเป็นหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุน โดยจัดกิจกรรมฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆ ตามที่เกษตรกรสนใจ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำแก่เกษตรกร เพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง
ในส่วนของศูนย์วิจัยเองนะคะ ก็จะมีการสนับสนุน พืชพันธุ์ต่างๆนะคะ ที่มีความน่าสนใจแล้ววิเคราะห์พื้นที่แล้วว่าน่าจะเหมาะสมที่จะปลูกตรงนี้ก็มีการนำมาสนับสนุนเรื่อยๆค่ะ
ได้เยอะเลยครับสำหรับที่ศูนย์เนี่ยครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมาก ผมได้ หลายๆอย่างเช่น วิธี เร่งผลผลิต วิธีทำให้ออกนอกฤดูอะไรอย่างเงี้ยเทคนิคหลายๆอย่าง จากที่เรามีแค่พื้นฐานนะ
เมื่อก่อนจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ทีนี้ก็เลยเข้ามาที่มูลนิธิชัยพัฒนา แล้วได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ว่าให้ปลูกพืชผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูก
จากแนวพระราชดำริที่ทรงพระราชทานแนวทางไว้ ทำให้กว่า สิบห้า ปีที่ผ่านมา ทั้งเกษตรกรในพื้นที่บ้านยามกาน้อย และที่อยู่โดยรอบโครงการ ตลอดจนผู้สนใจทั่วไป ล้วนได้รับประโยชน์จากการนำไปปรับประยุกต์ใช้
ที่ได้คือให้เราใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ฟุ้งเฟ้ออดออมประหยัดแล้วรู้จัก อดทนเพียรพยายามที่จะทำถึงเราจะมีปัญหาก็ไม่ท้อค่อยๆทำทำไป ทีละนิด ทีละอย่างแล้วก็ ใช้ใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะ
หากท่านใดนะครับนำเอาหลักปรัชญาของพ่อเนี่ย ไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะผมเชื่อว่านะครับความเป็นอยู่เนี่ย เราจะไม่ลำบากมีอยู่มีกิน มีใช้นะครับไม่เดือดร้อนนะครับ
และด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ให้ทุกหน่วยงานในสังกัดทำงานในเชิงบูรณาการ เพื่อขยายผลโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ เจ็ดหมื่น แห่งทั่วประเทศ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ กรมวิชาการเกษตรจะได้ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตรและภาคเอกชน สนับสนุนปัจจัยด้านการผลิตเบื้องต้นให้แก่เกษตรกรที่สนใจเข้าร่วม ทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และเพื่อร่วมสืบสานแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน ที่ทรงมุ่งหวังให้เกษตรกรไทยพ้นจากความทุกข์ยาก สามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆ จนประสบผลสำเร็จบนพื้นฐานของความพอเพียงต่อไป
คุณผู้ชมคะมะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีมูลค่าส่งออกหลายร้อยล้านบาทต่อปีนะคะแล้วก็เป็นมะพร้าวพื้นเมืองที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยนิยมบริโภคผลสดมีลักษณะประจำพันธุ์คือเป็นมะพร้าวในกลุ่มต้นเตี้ยน้ำมีกลิ่นหอมรสหวานดับกระหายความต้องการของตลาดก็มีมากทั้งในและต่างประเทศค่ะแต่ว่าปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่พบในการปลูกก็คือความไม่สม่ำเสมอของความหวานและความหอมค่ะ
เขาต้องการอยู่เยอะแต่มันไม่พอแล้วก็ต้องอาทิตย์หนึ่งก็ต้องมาครั้งหนึ่ง ถ้าว่ามา อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งเราก็มีให้ไม่มีให้เขาไง
ตอนนี้ก็มีประสบปัญหาก็คือแมงรบกวนนี่นะกำลังกำลังจะศึกษาว่าอะไรที่มันกันแมงได้เนี่ยผมก็อยากได้ตรงนั้นจริงๆเลยแหละ
คุณผู้ชมคะจากปัญหาเหล่านี้ของเกษตรกรบวกกับกระแสความนิยมการบริโภคมะพร้าวน้ำหอมซึ่งมีมากขึ้นทำให้ศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรได้ทำการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตมะพร้าวน้ำหอมคุณภาพขึ้นค่ะเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตแล้วก็เน้นให้ผลผลิตนั้นมีคุณภาพทั้งความหวานและความหอมทั้งน้ำและก็เนื้อค่ะ
ก่อนหน้านี้เรา รวบรวมเฉพาะในเรื่องของมะพร้าวแกงเป็นหลัก ช่วงหลังๆเราก็เลยได้มีเห็นความสำคัญว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมีความสำคัญก็เลยได้รวบพันรวบรวมพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมจากแหล่งภาคกลางอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีที่ราชบุรีนครปฐมซึ่งเป็นแหล่งปลูกเดิมเนี่ยค่ะมารวบรวมปลูกไว้ที่ศูนย์แล้วก็ทำการคัดเลือกพันธุ์เพื่อให้ได้พันธุ์เนี่ยที่มีความหวานความหอมเหมือนกับที่ที่ปลูกอยู่ที่แหล่งเดิมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มาทดลองปลูกในพื้นที่นี้
ใช่ทดลองรวบรวมแล้วก็ปลูกและคัดเลือกจนได้สายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์แท้ที่ศูนย์ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรได้ทำการรวบรวมพันธุ์มะพร้าวเพื่อที่จะนำมาวิจัยพัฒนาให้ได้พันธุ์ที่เหมาะสมที่สุดซึ่งที่ผ่านมาถือว่างานวิจัยประสบความสำเร็จสามารถถ่ายทอดให้กับเกษตรกรไปปลูกในเชิงเศรษฐกิจได้ค่ะ แต่เอ๊ะคุณผู้ชมคะมะพร้าวต้นนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่าต้นอื่นๆค่ะ
เป็นมะพร้าวที่สมเด็จพระเทพทรงปลูกเหรอคะพี่ทิพยาคะ
ค่ะเป็นเป็นมะพร้าวกลุ่มต้นสูงนะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งตอนนั้นพระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดนิทรรศการที่ศูนย์นะคะเรื่องของมะพร้าว
อืม สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนาะโอ้
ก็ปีใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ และตอนนี้พี่ทิพยาก็พาแนนเข้ามาในสวนมะพร้าวของทางศูนย์แล้วนะคะ ซึ่งที่นี่รวบรวมพันธุ์ต่างๆของมะพร้าวไว้ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าแต่ละต้นก็จะมีตัวเลขกำกับไว้ด้วยนะคะ ส่วนพื้นที่การปลูกนั้นพี่ทิพยาบอกว่าจะมีอยู่สองลักษณะด้วยกันค่ะ คือพื้นที่ลุ่มและพื้นที่ดอน
ถ้าเกิดว่าพื้นที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะหาพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มหรือยกร่องได้นะคะ
อือฮึ
เราก็สามารถปลูกในพื้นที่ดอนได้แต่การปลูกในพื้นที่ดอนเนี่ยข้อที่เราจะต้องคำนึงนะคะ
อืม
ก็คือว่าจะต้องมีแหล่งน้ำนะคะในช่วงฤดูแล้ง
ค่ะ
เพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำนะคะ ถ้าเทียบกับมะพร้าวพันธุ์ต้นสูงทั่วไปเนี่ยมะพร้าวน้ำหอมจะต้องการน้ำปริมาณน้ำมาก เนื่องจากว่าเป็นมะพร้าวที่เราบริโภค
ค่ะ
ผลอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงหน้าแล้งเนี่ยถ้าเกิดฝนทิ้งช่วงนานเกิน สาม เดือนต้องมีการให้น้ำมะพร้าวนะคะ
อือฮึ อื
ซึ่งของศูนย์เนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าเราไม่ได้ติดระบบสปริงเกอร์
ม
แต่ว่าเราจะใช้วิธีการให้น้ำเหมือนพืชไร่อะค่ะ
ค่ะ
ก็คือให้สปริงเกอร์ขนาดใหญ่นะคะ
ก็คือเหมือนมาตั้งไว้อา
ใช่ตั้งแล้วก็กระจายตามจุดอะค่ะก็ในตัวของสปริงเกอร์ตัวใหญ่เนี่ยก็ไกลได้ประมาณ
ค่ะ
ห้า เมตร
คือนอกจากเรื่องของแหล่งน้ำที่เราจะต้อง
ค่ะที่สำคัญ
ให้ให้ความสำคัญแล้วนะคะ
ใช่
แล้วข้อดีข้อเสียกับการปลูกมะพร้าวในสองพื้นที่แบบนี้ต่างกันยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ข้อดีในการปลูกมะพร้าวในที่ดอนเนี่ยการขนส่งทำได้สะดวกค่ะเนื่องจากว่าเวลาเราตัดมะพร้าวเนี่ยก็จะใช้วิธีใช้เชือกโรยลงมานะคะฮุบ
อ๋อค่ะ อือฮึ
ก็เชือกจะพันที่ก้านนะคะของก้านทลายแล้วก็โรยลงมา
อย่างงี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
เพื่อป้องกันผลผลิตเนี่ยกระแทกกับพื้นก่อให้เกิดความเสียหาย
อืม
แต่ในพื้นที่ท้องร่องเนี่ยที่เกษตรกรทั่วไปนิยมปลูกเนี่ยเขาจะใช้วิธีคือตัดทลายลงในร่องน้ำนะคะแล้วก็ใช้เรือนะคะขนนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือการปลูกในที่ลุ่มข้อดีของการปลูกในที่ลุ่มเนี่ยค่ะในช่วงหน้าแล้งเขาจะมีน้ำอยู่ตลอดค่ะใช่ถึงแม้ว่า
ค่ะ นะคะ อือฮึ ค่ะ สะดวกกว่าอืม
หน้าแล้งเนี่ยปริมาณฝนน้อยแต่ว่าถ้าพื้นที่ท้องร่องมันก็ยังคงมีน้ำหลงเหลือและความชุ่มชื้นของดินมันจะมีเยอะกว่า
อ๋อค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็ถ้าเกิดท้องร่องแห้งก็จะใช้วิธีการเอาลอกเลนเขาเรียกว่าลอกเลนนะคะเอาขี้เลนขึ้นมาโปะที่โคนต้นมะพร้าวเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืชไปด้วยเพราะว่าเวลาหน้าฝนเนี่ยสิ่งต่างๆเวลาปุ๋ยอะไรที่เราใส่ไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะชะล้างลงสู่ท้องร่องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เป็นการลอกเลนขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มธาตุอาหารให้แก่มะพร้าว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณภาพรสชาติของผลผลิตที่ที่ออกมาเนี่ยจะต่างกันไหมคะ
ค่ะ ถ้าเทียบกับอันนี้ขอยกตัวอย่างแหล่งปลูกในภาคกลางนะคะเขาก็บอกว่าคุณภาพของความหอมความหวานของน้ำมะพร้าวเนี่ยถ้าในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยจะมีความหอมความหวานกว่าแต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ด้วยนะคะแหล่งพันธุ์ที่เรานำมาปลูกเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราคัดเลือกแหล่งพันธุ์ที่ได้คุณภาพมาตรฐานแล้วก็มีความหอมความหวานของพันธุ์ตั้งแต่ต้นแล้วนั่นก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งในการปลูก
ค่ะ
แล้วส่วนประการที่สองก็คือในเรื่องของการจัดการเรื่องธาตุอาหารนะคะ การให้ปุ๋ยที่ถูกต้อง มีการดูแลรักษาที่ดี อันนั้นก็ทำให้คุณภาพของความหอมความหวานของน้ำมะพร้าวก็ยังคงมีอยู่ นอกจากนั้นในการเลือกพื้นที่ปลูกอีกประการหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยค่ะ เราก็ต้องคำนึงว่าพื้นที่ปลูกต้องห่างจากมะพร้าวพันธุ์ทั่วไป หรือมะพร้าวกลุ่มต้นสูงมะพร้าวแกง เพราะมิฉะนั้นเนี่ยละอองเกสรสามารถที่จะมาผสมพันธุ์ได้ ถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงพื้นที่ปลูกได้ ให้ให้มีเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมอย่างเดียว ไม่ให้มีมะพร้าวอย่างอื่นปะปนเนี่ยก็จะเป็นแหล่งผลิตมะพร้าวน้ำหอมที่มีมีคุณภาพได้นะคะ
คุณผู้ชมคะเพื่อให้ผลผลิตมะพร้าวมีเพียงพอกับความต้องการจำเป็นต้องมีการจัดการที่ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยการดูแลรักษารวมไปถึงการป้องกันกำจัดแมลงศัตรูที่ระบาดเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยเพื่อการเจริญเติบโตและให้ผลผลิตที่มีคุณภาพค่ะ
ตรงนี้พี่มีอยู่ห้าสิบไร่พี่ทำมะพร้าวน้ำหอม
ห้าสิบ ค่ะทำมากี่ปีแล้วคะ
พี่ทำมาประมาณสามสิบปี
สามสิบปีมะพร้าวนี่อายุประมาณ
ครับ ไอ้รุ่นนี้ประมาณ สิบเก้าปี
อ๋อ
คือคือรุ่นแรกของพี่นั่นตัดออกไปแล้วแล้วก็ไปปลูกแปลงใหม่แล้ว
ค่ะ อายุพอๆกันเลยค่ะสิบเก้า
ครับ
<laughs> วิธีการดูแลมะพร้าวของพี่วิลาศตั้งเมื่อก่อนเอาเมื่อก่อนก่อนดูแลยังไงอะคะ
<laughs> ครับ เอามาก่อน เมื่อตอนซื้อที่ใหม่ๆแล้วกัน
ค่ะ
ก็จะเป็นป่ารกแล้วก็ ถางแล้วก็ขุดร่องแล้วก็ปลูก
ค่ะ
ธรรมดาเลย
อือหือ
เมื่อก่อนแร่ธาตุอาหารเนี่ยยังดี
ค่ะ
อุดมสมบูรณ์
อืมเพราะว่ายังไม่ได้มีการเอาดินใช้ประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าถามว่าจะได้ผลผลิตดีไหมก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ
เพราะว่าการเป็นกรดเป็นด่างของดินในที่พรุตรงนี้คือเป็นที่พรุเสม็ด
อืม
ไม้เสม็ดเมื่อก่อน
ค่ะ
ใช่แล้วก็เลย พยายามเสาะหาความรู้ จาก ศูนย์วิจัยบ้างจากกรมพัฒนาที่ดินบ้างเอามาปรับสภาพดินในสวน
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แล้วเริ่มเริ่มไปหาความรู้เริ่มมาเอาเทคโนโลยีเนี่ยมามาใช้ในสวนเราเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบกว่าแล้ว
โอ
ก็ตั้งแต่รุ่นแรกๆพอพี่ปลูกรุ่นแรกได้สักประมาณห้าปีพี่ก็เริ่มเข้าไปกับที่ศูนย์วิจัยแล้ว
้ ค่ะ
เริ่มเริ่มติดต่อกับศูนย์วิจัยแล้วเพื่อเพื่อหาความรู้เกี่ยวกับมะพร้าวเพราะรู้ว่า
อือฮึ
มีศูนย์วิจัยพืชอยู่เราเราสงสัยอะไรเราก็จะปรึกษาตรงนั้นได้
ค่ะเพราะฉะนั้นดินที่นี่ก็ต้องเอาไปตรวจมาแล้วสิคะ
เอาไปตรวจแล้ว
แล้วทางศูนย์นี่เราเอาคำแนะนำจากทางศูนย์เนี่ยมาใช้ยังไงในสวนนี้บ้างอะคะ
ก็ใช้ตามที่เขาแนะนำคือการดูแลสวนการจัดการสวนแล้วก็การใส่ปุ๋ย
อย่างของกรมเนี่ยเราแนะนำให้ใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ อัตราที่แนะนำก็คือ สี่ กิโลกรัมต่อต้นต่อปีแบ่งใส่สองครั้งนะคะ ร่วมกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกถ้าเราหาได้เนี่ยที่เกษตรกรหาได้ง่ายๆ อาจจะเป็นปุ๋ยมูลวัวหรือมูลไก่นะคะ
ค่ะ
ก็อัตราที่แนะนำก็คือ ยี่สิ สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อต้นต่อปีเช่นกัน นอกจากนั้นก็อาจจะมีธาตุตัวอื่นที่ช่วยในการเสริมเพื่อให้มะพร้าวเนี่ยติดผลได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแมกนีเซียมซัลเฟตนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันผลผลิตตั้งแต่เอาเทคโนโลยีเอาความรู้ที่ได้จากศูนย์วิจัยพืชสวนเนี่ยมาใช้กับเมื่อก่อนที่เริ่มต้นทำเนี่ยผลผลิตต่างกันไหมคะ
ต่างกัน
คุณภาพ
ต่างกันเลย
อ๋อยังไงคะต่างกันยังไงบ้างคะพี่
ต่างคือคุณภาพเมื่อก่อนเนี่ยมะพร้าวเนี่ยจะ ติดน้อย
อือฮึ
ติดติดผลน้อย
ค่ะ
คือออกจันทร์มาแล้วมันจะ มีดอกตัวเมียน้อย
ค่ะ
อ่ามันไม่ติดดอกอย่างนี้
อาแล้ว
คือ ให้ผลผลิต
หอมขึ้นหวานขึ้นอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ความหอมขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ปุ๋ยอยู่แล้ว
อือฮึ
ถ้าเราใส่ตามตามอัตราส่วนจริงๆเนี่ยหวาน
ค่ะ
หวานขึ้นเนื้อเนื้อนุ่มขึ้นแล้วก็หวานขึ้น
ค่ะตอนนี้ส่งขายนี่ลูกเท่าไหร่นะคะพี่วิราช
ตอนนี้ส่งอยู่สิบสิบสามบาทอยู่หน้าสวน
หน้าสวนเลยเก็บแล้วก็ส่งหน้าสวนเลยโอ้โฮถือว่าราคาใช้ได้ไหมคะราคาแบบนี้
ครับ ครับ ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่เนาะ
เพราะตั้งแต่ แปดบาทขึ้นไปนี่ถือว่าเกษตรกรพออยู่ได้
อ
พออืยู่ได้
ม
นับว่าเป็นรายได้ที่ดีทีเดียวใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมแม่นี่ถ้าแนนมีพื้นที่มากๆเนี่ยนะคะกะว่าจะไปปลูกมะพร้าวน้ำหอมขายบ้างละค่ะ และนอกจากวิธีการใส่ปุ๋ยและวิธีการดูแลรักษาสวนแล้วพี่ทิพยาก็ยังมีเทคนิคในการเลือกพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมแท้มาฝากด้วยล่ะค่ะ
เทคนิคในการ เลือกพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมที่ถูกต้องตรงตามพันธุ์นอกจากคัดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ที่เกษตรกรทำพันธุ์มาจำหน่ายนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนหนึ่งเราเวลาเราไปซื้อที่สวนเนี้ยเราก็มีวิธีการคัดเลือกง่ายๆของเราเองนะคะ
ค่ะ
ก็คือให้ดึงต้นกล้าเนี่ยขึ้นมานะคะแล้วก็เด็ดที่ปลายรากเนี่ยค่ะเนี่ยรากรากที่มีการกำลังจะพัฒนาเนี่ยค่ะเนี่ยปลายรากตรงนี้ค่ะ
นี่เหรอคะ อ๋อต้องเป็นรากแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ
อืมเด็ดปุ๊บเลยอย่างเงี้ยคะ
ค่ะ แล้วก็เด็ด ค่ะแล้วก็ดมดูนะคะ ถ้ามีกลิ่นหอมเนี่ยค่ะ
หนูเด็ดด้วยได้ไหมคะ
ก็แสดงว่า พันธุ์มะพร้าวเนี้ยก็จะมีความหอม
อืม
นะคะ
คุณผู้ชมคะมะพร้าวถือว่าเป็นพืชที่ต้องการปุ๋ยเพื่อการเจริญเติบโตแล้วก็ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นการนำเทคโนโลยีการผลิตมะพร้าวน้ำหอมคุณภาพที่กรมวิชาการเกษตรนำมาถ่ายทอดให้เนี่ยทั้งเรื่องการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ของดินการใส่ตามอัตราส่วนที่ถูกต้องเหมาะสมรวมไปถึงการจัดการสวนเมื่อเกษตรกรนำมาปรับใช้ก็จะทำให้ผลผลิตมะพร้าวนั้นมีปริมาณเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการด้วยค่ะและเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวน่ารู้ด้านการเกษตรอื่นๆกันต่อเลยนะคะกับเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับ เรื่องเล่าข่าวเกษตรวันนี้มีข่าวสารกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์มาฝากพี่น้องเกษตรกรเช่นเคย ไปติดตามกันเลยครับ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมวิชาการเกษตร โดยสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร จัดการประชุมเตรียมความพร้อมสำหรับการตรวจประเมินผู้ผลิตและแปรรูปข้าวส่งออกไปจีน ณ ห้องประชุมใหญ่กองวิจัยและพัฒนาวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลิตผลเกษตรโดยได้รับเกียรติจากดร.เสริมสุขสลักเพชร รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นประธาน ตามที่กระทรวงควบคุมคุณภาพตรวจสอบและกักกันโรคแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือ เอ คิว เอส ไอ คิว ได้ส่งคณะผู้แทนมาตรวจประเมินผู้ผลิตและแปรรูปข้าวส่งออกไปยังประเทศจีนชุดแรกจำนวน หกสิบ รายที่ประเทศไทย และได้มีหนังสือแจ้งผลการตรวจประเมินความว่า เอ คิว เอส ไอ คิว ได้พิจารณาเห็นชอบให้ขึ้นทะเบียนผู้ผลิตและแปรรูปข้าวส่งออกไปจีนที่ผ่านการประเมินแล้วจำนวน สี่สิบห้า ราย ส่วนผู้ที่ยังไม่ผ่านการตรวจประเมินอีก สิบเอ็ด ราย หากยังต้องการจะขึ้นทะเบียนจะต้องเข้ารับการตรวจประเมินอีกครั้ง ซึ่ง เอ คิว เอส ไอ คิว พิจารณาเห็นชอบให้มีระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน หก เดือน โดยหลังจากวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป หากผู้ผลิตและแปรรูปข้าวส่งออกไปจีนรายใดยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็จะไม่สามารถส่งออกข้าวไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนได้ การประชุมครั้งนี้จึงจัดขึ้นเพื่อชี้แจงถึงข้อกำหนดมาตรฐานต่างๆ ตลอดจนแนวทางการตรวจประเมินของ เอ คิว เอส ไอ คิว ถือเป็นการเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้ผลิตและแปรรูปข้าวที่จะเข้ารับการตรวจประเมินครั้งต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมากรมวิชาการเกษตรจัดพิธีรวมพลังแห่งความภักดีเพื่อน้อมถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีดร.สุวิทย์ชัยเกียรติยศ อธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นประธาน นำคณะผู้บริหารและข้าราชการของกรมวิชาการเกษตรในส่วนกลาง กล่าวคำปฏิญาณ พร้อมร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ส่งท้ายกันด้วยคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ ในระยะที่มีสภาพอากาศเย็น และมีหมอกในตอนเช้าเช่นนี้ กรมวิชาการเกษตร เตือนเกษตรกรชาวสวนทุเรียน ให้เฝ้าระวังการระบาดของไรแดงแอฟริกัน ที่มักพบการเข้าทำลาย ในระยะที่ทุเรียนเตรียมออกดอก หากระบาดรุนแรงและต่อเนื่องเป็นเวลานาน อาจส่งผลให้ต้นทุเรียนหยุดชะงักการเจริญเติบโต และมีผลต่อการติดดอกและผลของทุเรียนได้ ให้เกษตรกรรีบสำรวจส่องดูไรแดงแอฟริกัน บริเวณด้านบนใบเพสลาด ซึ่งสามารถเห็นไรแดงแอฟริกันได้ด้วยตาเปล่า โดยจะสามารถพบเห็นเป็นจุดสีน้ำตาลเข้ม วิ่งเคลื่อนไหวไปมา หากพบการเข้าทำลายของไรแดงแอฟริกัน เกษตรกรควรพ่นด้วยสารฆ่าไร คือสารโพรพาไกต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี อัตรา สามสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือสารอะมิทรัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี ซี อัตรา สามสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โดยควรพ่นสารสลับชนิดกัน และทั้งหมดก็คือเรื่องราวข่าวสารกิจกรรม พร้อมคำแนะนำทางการเกษตรที่เป็นประโยชน์ นำมาฝากกันในวันนี้ครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นา นำเสนอเทคโนโลยีการผลิตมะพร้าวคุณภาพชนิดใด ระหว่างข้อ หนึ่ง มะพร้าวกะทิ หรือข้อ สอง มะพร้าวน้ำหอม ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมาอย่างรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ถามว่าในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นา ผลิตภัณฑ์ของกรมวิชาการเกษตรที่ช่วยละลายธาตุอาหารในดิน ให้พืชนำไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ดี คือผลิตภัณฑ์ใด คำตอบก็คือ ข้อ สอง ปุ๋ยชีวภาพละลายฟอสเฟตนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูก และได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดี ห้า ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยถือว่ายังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่อีกมากนะคะอย่างในพื้นที่ภาคใต้เองก็ยังสามารถขยายพื้นที่เพาะปลูกออกไปได้อีกเยอะค่ะและถ้าหากพี่น้องเกษตรกรนำเอาเทคโนโลยีการผลิตมะพร้าวน้ำหอมคุณภาพที่ศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรกรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาถ่ายทอดให้เนี่ยไปปรับใช้ก็จะทำให้ผลผลิตนั้นมีปริมาณมากขึ้นคุณภาพก็จะดีขึ้นแล้วก็จะทำให้รายได้ของพี่น้องเกษตรกรนั้นดีขึ้นตามไปด้วยค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะวันนี้แนนและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำ ยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพ
เออคนเก็บเนี่ยจะใช้อยู่คนเดียว
ฮะ ทั้ง
ใช้คนเดียว
ทั้งสวนน่ะเหรอคะ
ครับ เพราะว่าจะตัดวันหนึ่งแล้วแต่เขาสั่งวันละพันลูกหรือสองพันลูก
อืม อ๋อ
หรือพันห้าแล้วแต่เขาจะสั่งมา
อืม
ส่วนคนเก็บว่าคนเดียว
เหมาเลยวันละพันพันห้าอย่างเงี้ยเหรอคะ
นับรายลูกครับลูกละหนึ่งบาท
อืม
ลูกละหนึ่งบาทนับลูกเลย
เหรอ
เข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง